ก็สวัสดีครับ Welcome back to 9SafeGamer นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Total War Warhammer 3 กับซีรีส์ Total War Warhammer 3 Tactic อะ หลังจาก EP ที่แล้วเราไปดูการจัดกระบวนทัพแบบจักรพยุหะไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตามตำราพิชัยสงคราม ใครยังไม่ได้ดูทีนะ ผมลิงก์ไว้ให้ที่ด้านบนนะฮะ มุมขวาบน อ่ะถ้าเกิดใครดูแล้วเรามาต่อกันที่คลิปนี้ฮะ เราจะจัดกระบวนทัพครุฑพยุหะตามตำราพิชัยสงครามกัน กระบวนทัพครุฑพยุหะเนี่ยผมขึ้นรูป original ไว้ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ผมก็ใส่ unit ของ High Elf ลงไปตามด้านขวา ก็ unit ของเราก็จะมีจำนวน 26 กอง ส่วนศัตรูผมเลือกเป็น Tomb King แล้วก็จัดเต็มที่นะฮะ 40 กอง ให้มันรู้ไป ใครจะอยู่ใครจะไปฮะ รอดหรือไม่ไปลุ้นกันนะครับ เราตัดเข้ามาสู่แผนที่แล้วครับ เราเอาทัพหลบมาก่อน เดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งทัพกัน ก็เอานี้ครับ ตั้งไปเลย อันนี้คือ แถวที่ 1 ครับ พลหอกทัพหน้าแล้วก็กองหอกครับ แถวที่ 2 ก็จะมี อันนี้ครับ กองหอก ทหารอาสา เขนแล้วก็ทวนทองครับ อันนี้ผมไม่มีเขนเนาะ ก็ใช้ตัวนี้แทนครับ ถัดมาก็จะเป็นช้างแม่ทัพแล้วก็ช้างนะฮะ ช้างแม่ทัพช้าง แต่ว่า High Elf เราไม่มีช้างครับ ผมจะขออนุญาตใช้เป็นมังกรแทน มังกร แล้วก็วางพลหอกไว้ใต้มังกรครับ เพื่อรักษาลูกกระบวน แล้วก็ตรงกลางเป็นธนูครับ แล้วก็มีแม่ทัพ อันนี้เป็นทัพหลวงครับ เอามารวมกันตรงนี้ ถัดมาก็จะเป็นม้า ทัพรองแล้วก็ม้าครับ ผมใช้เป็นอันนี้ครับ เป็นพลดาบแล้วก็มาสองข้างซ้ายขวา ถัดมาก็จะเป็นแซงดาบทวน แล้วก็แซง แซงผมใช้ลอเทนซีการ์ด นี่ กระบวนทัพนี้ให้ตั้งโจมตีก็ได้หรือยกทัพเดินก็ได้นะ แต่ว่าผม จะไม่ยกเดินไปไหนนะ เพราะว่าเรา อยู่ที่สูงแล้วครับ มันต้องเข้ามาบุกเรา เพราะฉะนั้นเราถอยกลับมานิดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นกระบวนทัพครุฑพยุหะ ตามสไตล์ของ High Elf Sky is our โคตรเท่ อันนี้ ธนูเทพ Sister of Avalon แล้วก็ม้าเทพที่กากที่สุด <laughs> ของไฮเอลนี่ม้ากากมาก <laughs> ขอบอก โอ้ สู้ใครก็ไม่เคยชนะฮะม้าเนี่ย ฝั่งศัตรูกันบ้าง ฝั่งศัตรูนี่ก็จะเป็นทูมคิงโหตั้งยาวสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ทั้งฐานราบทั้ง monster เนาะ มา โอ้ยอะไรวะเนี่ย อดูบิสเหรอ อ่ะเรามาเริ่มมันดีกว่าครับ เริ่มแล้ว โอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะพี่น้อง ดูรูปตามแผนที่ดิ เนี่ย มีตัวไหนโหดมั่งวะ ไอตัวนี้ ผมว่าเราต้อง เดี๋ยวเราต้องให้พี่มังกรมาจับตัวไกลนี่ฮะรอมันเข้ามาก่อน เร่งเวลานิดนึงฮะ โอ้โหมันยิงเราไม่มีอาวุธระยะไกลขนาดนั้นดิ อ่ะมังกรไปจัดมันครับ ไป2ตัวเลย ก่อนไปเดี๋ยวเรา ขากถุยใส่มาสักนิดนึงฮะ เรามีมังกรเยอะไม่เป็นไร ไป มาครับ มังกร
Seeking the foe!
โอเค ขากถุยเสร็จเราก็ไป จัดมันครับ จัดตัวใหญ่ก่อน มา Prince Imric เต็มตัว เอา โดนระเบิดด้วย ยิงไปดิ เป็นอิมริกครับ อย่างที่บอกเดี๋ยวเรารอปะทะนิดนึงฮะ มาออกมาเตรียมครับ เตรียมยิงตรงนี้ดีกว่า อ่ะมาแล้ว ใช้มังกรให้คุ้มค่าใช้อย่างนี้ครับ พ่นไป มาออกมา ไปครับแนวนี้เลย เวทไฟ โอ้เป็นไง ไฟกระโหลกครับ ยาวเลยคันนี้ อ่ะ ออกมาครับชาร์จฐานราบ
To battle! Without fail. Loyal.
Behold the majestic!
จัดอันนี้เสร็จยังไม่ตายยังตายไม่ครบใช่ไหม เอมบริกจัดธนูครับ ชาร์จ power ไป อ่ะเวทมาช่วยตรงนี้กัน
Lothern Sea Guard! For duty! For our ancestors!
ไปครับ
For Asuryan!
มา ทัพนี้มันเก่งเว้ย
Loyal.
โอ้ยเวทอะไรวะเนี่ย โอ้โหมีเสก
Swordmaster of
monster ตรงนี้ได้ด้วย
Orders received.
โอ้สวยเลยธนูผม
For Oathland!
ขออีกสักรอบครับ ยูนิตนี้ไปช่วยเพื่อนหน่อย ไป
It will be done.
นักเวทมา ระหว่างรอครับมานี่
Lothern Sea Guard! It will be done!
มาตั้งทัพตรงนี้ครับลอเรนซีการ์ด
Orders.
อ่ะถอยมา ถอยมาครับ โอเค จบไปแล้ว มา มาเลยครับ พ่นไป ลองตรงนี้ครับเต็มเต็ม เวท บอมบัตเมนต์ อ้าวไปเลยเวทถึงไฟ เอออย่างนั้นแหละสวยงาม สวยมาก
Ulthuan Mage!
เสร็จไหม ไม่จบไม่จบพ่นต่อฮะ ไปครับ โอ้ยตรงนี้ก็เยอะเนี่ย
Acknowledged. Acknowledged. It shall be done.
Yes.
ไข่วะ เนี่ย
My power is yours. Going abroad.
โอ้โหแตกแตกแตก
Winds of magic rise!
มา ช่วยฝั่งนี้บ้าง
The greater good!
For duty!
unit นี้ไปช่วยครับ
Move!
ถอยถอยถอย อิมริกมา อิมริกมาจัดตรงนี้ครับ unit นี้ว่างแล้ว ว่างแล้วก็มาครับ
Understood!
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
Draw back!
มา จัดไป unit นี้มีหลับ หลับมาครับ มานี่
Orders!
มาเลยครับ นี่แหละ กำลังดีสวยงาม
As you say.
Dragon Princes!
มา จัดไป
Yes! Awaiting orders.
กลับหลังไปยิงก่อนครับ โอ้ย สู้เว้ยสู้อ่ะ แอนตี้ลาชด้วย ออกมาก่อน อ่ะบินครับบินขึ้นมาก่อน
Rise!
อ่ะนี่จัดไปจากด้านหลัง
Without fail.
Acknowledge!
มา
Wielder of the wind!
มาครับ
Spellcaster!
อ่ะจัดกองใหญ่เนี่ยเต็มๆก่อน ทีนึง พ่นไฟไป โอ้ มีรวนอะ พ่นไฟครับโอ้ อยู่ไหม
Modern Sea Guard.
โอเค
Understood.
ละลาย
Kill them!
ละลายแล้วครับ โอเคสวยงามก็มันยกทัพมา 4,124 ตัวเรามีแค่ 1,800 เราชนะไปได้ครับอย่างงดงามก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแนวนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กันสักนิดหนึ่งแล้วก็ผมจะขึ้น playlist ไว้ให้เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้นาย SafeGamer สวัสดีครับ